โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้เราจะทำการ วิ่งเจ้า ดัม กระบะดัมนะครับผมกระบะดัมนะครับทุกคนครับเราจะวิ่งกระบะดัมเดี๋ยวจะทำการเอา เจ้าแคทตักใส่นะทุกคนนะกูจะอธิบายได้มันยากลำบากสักแค่ไหนเนี่ยฮัลโหล ไปดูเกมกันนะครับผมนะ นี่แวบเจอจอดำโอเคยังไม่ดำครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหตรงนี้เป็นโคลนนะทุกคนนะตรงนี้เป็นหินตรงนู้นเป็นดิน จะเอาอะไรสักอย่างเนี่ยครับโหลว่าแต่โคลนแม่งสมจริงชิบหายเลย มีรอยหมูรอยอะไรด้วยนะทุกคนนะเฮ้ยอะไรตรงนี้เนี่ย มันมีได้ไงวะเนี่ย แล้วหมูมาเดินอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเอากระบะดำนะครับวิ่งดินนะเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งมาหลายคลิปแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลย ไปกันเลยวันนี้อยู่กับเจ้าแคทนะครับผม แคทเจอร์บิลล่านะครับผม320 Next Generation นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้นี้มาหลายคลิปแล้วนะครับทุกคน เราไม่ได้มาเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้ วิ่งดินมาหลายคลิปแล้วเพราะลูกค้ารอดินนะครับผมนะ ครับผมไปสองมุกกี้เต็ม สองมุกกี้ออกสองมุกกี้ออกโอเคไปเลยไปเลย โอเค ไปกันเลยปอดปดโบดปดโบดฟู ไม่มีหรอกเสียงฟูฟูฟูฟี่ แล้วอะไรเนี่ย โอ้ยเชี่ยเลยโทษที ไปเดี๋ยวไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ คือเราก็เทดินที่เดิมนะครับทุกคนเทดินที่เดิมนะครับ เทดินที่เดิมโอ้ยฟังเสียงดิ แม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาเทดินให้แล้วครับ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับลูกพี่ครับ รออะไรล่ะจะรออะไรล่ะ เดี๋ยวเราดัมเสร็จเราจะมาล้มดินให้พี่แกด้วยนะทุกคนมาเขี่ยให้มันเรียบๆนะผมนะ โอเค เทไปเทไป เดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูกันมาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมาดูกันนะไปดิไปดิแล้วมึงไปดิรออะไรเราเฮ้ย เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยมึงเอ้ย ไปดิ โอ้โหมีแล้วพี่แกมีคันเร่งไว้ทำไมครับฮัลโหล มีคันเร่งไว้ทำไมครับเนี่ยฮัลโหล โอ้โห นี่ไงออกแล้วออกแล้วโอเค จนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้แล้วดูพี่แกหมุนพวงมาลัยในห้องขับดูอะ หมุนแม่งหมุนอย่างชิวอะแล้วดูมาดูมุมมองนี้ดูมุมมองนี้เวลาหมุนดูดิ ไอ้เหี้ยหมุน 8,000 รอบแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมารับดินแล้วครับ มารับดินแล้วจ้ามาแล้วครับมาแล้วลูกจ้า มาแล้วลูกจ้าลูกโกโกวาที่ลูกอยากได้ โกโกวาที่ลูกอยากใส่ วันนี้ ขับคนเดียวเช่นเคยนะครับผมนะขับคนเดียวเช่นเคยนะครับทุกคนดูเดี๋ยว แชทอุ้ยแชทแม่งสวยจริงนะ แต่คนไม่ชอบดูไม่รู้เป็นไรนะครับผม นะครับผม โอเคโอ้โหเมื่อกี้ยังใหญ่เลยพี่เอ้ย ปึ๊บ โว้ทำไมมันลงไปอย่างนั้นวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแต่งก่อนโอ้โหน่ากลัวนะลงแบบนี้ เอาใหม่อันตรายอันตราย มันน่ากลัวครับลงแบบนี้ ไม่ดีไม่ดีแล้วไอ้นี่แม่งเต็มโคตรเร็วอะทุกคน เต็มอย่างเร็วเลยเนี่ย โอ้โหเต็มแล้วโอ้โห คือกูไม่ต้องทำอะไรหรอกวันนี้ เต็มเร็วขนาดนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับผมนะ เต็มเร็วชิบหายเลย แล้วไปวิ่งไปเขาเรียกว่าอะไร ไป ถมดินอย่างนานเลยนะครับผมนะ ไปล้มดินเนี่ยไปเทดินอย่างนานเลย กระบะดำนะครับผมนะกระบะดำนะครับ แถวนี้แถว เมืองไทยนี่ก็มีเยอะนะทุกคนนะแต่จะไม่มีทุกจังหวัดนะครับผม จะมีเป็นบางจังหวัดนะครับผม ปึ๊บ ดำไปเดี๋ยวเราต้องวิ่งเดินหน้ามาอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะไอ้นี่ มันจะติดนะครับผมมันจะติด เดี๋ยวมันจะติดนะครับท่านครับ ท่านซอครับผม มันจะติดนะครับท่านครับโอ้โห ไปกันเลย ไปกันโลดนะครับผมเนาะ โอ้โหเลี้ยวเอ้ยโอ้โหเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวมึงดีฟเลยนะเลี้ยวเลย แหม มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคครับมาแล้วครับ ปึ๊บ มาสองบุกี้แค่นั้นแหละ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เร็วมากครับทุกคน เต็มโคตรเร็วอ่ะ แค่สะกิดเบาๆอ่ะ โอ้ย อ่อนยวบลงเลยกันเลยทีเดียวนะผมนะโอเค ไปกันเลย ไปกันเลย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไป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  ปืนปูนโอ้โหรถแรงมากครับ คือรถดำเนี่ยดำกระบะดำนี่มันต้องแรงนะทุกคนถ้ามันไม่แรงมันไม่สามารถบรรทุกดินได้ขนาดนี้นะ คือมันต้องแรงกว่าปกตินะครับนะมันต้องแรงกว่านะครับ ถ้ามันไม่แรงมันจะไม่สามารถบรรทุกดินได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็วิ่งดินแบบพวกขึ้นเนินพวกอะไรได้แบบขนาดนี้นะทุกคนนะ คือแบบ ถือว่า เฮ้ยลงรถอะไรเล็กๆขนาดนี้มีด้วยเหรอวะเนี่ยอยากใส่แมคโครอ่ะ ผมอยากมีลงรถแมคโครอ่ะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
คือที่แบบนั้นเรายังไม่มีโรงจอดรถแมคโครเลยนะทุกคนนะคือผมอยากทำโรงจอดรถแมคโครอ่ะ เราอยากทำโรงจอดรถแมคโครซะเหลือเกินนะครับผม บุญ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 โอเค มันโอ้เดี๋ยวใจเย็นๆ ถอย ไปกันเลย โอ้โหดูทางตรงนี้แม่งสมจริงสุดๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะดู นะเนี่ยทางอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรสมจริงอ่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย เลี้ยวครับผมเลี้ยวอีกเด้ <coughs> นี่มา ชิวๆครับวันนี้วิ่งดินชิวๆนะวันนี้วิ่งดินนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่รถดำนะ ไม่ได้ตักใส่รถดำนะครับ แม่ จืดนี่ เฮ้ยก็ตักใส่รถดำแหละแต่มันเป็นกระบะดำไง เพราะว่าเขาซื้อดินครับผมก็เลยตักให้นะครับ โอเค มา โอ้ยกี่รถแล้ววะเนี่ยหลายรถแล้วนะเนี่ย สองบุกี้เต็มสองบุกี้เต็มมานะผมนะ โอ้ถ้าวิ่งเป็นร้อยรถน่าจะนานมากเลยครับ นานมากเลยนะเขาน่าจะสั่งไม่เยอะครับก็เลยมาได้ ถ้าสั่งเยอะๆก็ต้องเอาแบบเอา10 ล้ออะไรอย่างเงี้ยมานะครับผมนะ ปึ๊บนี่ แวบ มากันเลยมากันเลย จอดเอียกโอเคถอยถอย ถอยนี่ต้องดูกระจกนะครับ อุ้ย ไปเลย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  ปึ๊บ ดำไปเลยลูกพี่ดำดิลูกพี่เอ้ยมึงก็ดำดี บืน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 ปืนฟู เยอะเกิน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
นี่นี่โอ้โห มาเถอะครับผมจะหลุดจะรั่วก็มาเถอะ ปืนปืน สวัสดีครับมีรถหรือเปล่าไม่มีก็จวดเลยครับผม ไอ้โอ้โหผมอยากซิ่งไปตรงนู้นจริงๆเลยเนี่ยแต่มันซิ่งไม่ได้ครับผม แป๊บโอเค เฮ้ยเวลาเลี้ยวนี่มันมีแบบ คือแบบเหนืดๆด้วยนะมันไม่ได้หักปึ๊ดไปเลยนะทุกคน ไอ้มึงจอดไกลเกินลูกพี่ จอดไกลเกิน โอเค แมบ จวดครับผม จวดกันเลย แมบ โอ้ โอ้ เฮ้ยนี่เกือบหมดว่ะ อันนี้เกือบหมดนะครับผม ไปไปไปลูกพี่ไปรอได้กี่นาทีวะนะ10 นาทีแล้วนี่หว่า ผมวิ่งดีได้10 นาทีแล้ววะเนี่ย ไปอ่อนอ่อนฟู อุ้ยข้างบนนี้มีบ้านด้วยเย็ดแค่ สุดจัดประหลัดบอกงามหลายโปรไฟล์ดอกบ้า มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ยเดี๋ยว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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน คือเราสามารถเอาแมคโครมาถางหญ้าตรงบริเวณนี้ได้นะทุกคนนะถางหญ้าได้นะ คือตรงไหนรกๆนี่คือขอแค่บอกอะแค่นั้นแหละ ขอแค่บอกนะครับผมตรงไหนรกๆนะครับผม บอกมาเลยจ้าเดี๋ยวข้าพเจ้าจัดให้นะครับผม บอกมาเลยครับนี่ดำไปดำไปแหมกระบะดำนี่มันก็เร็วเหมือนกันนั่นเนี่ย มันเร็วมันซิ่งครับแต่ว่ามันใส่ได้น้อยครับแค่นั้นแหละ ข้อเสียนะครับ ใส่ได้น้อยมากครับ2 ตักเต็มอะนะครับผมนะ ไม่ถึง2 ตักเลยนะตักครึ่ง ตักนิดๆนะครับผมตักหนึ่งแล้วก็อีกนิดๆนะครับเต็ม โอ้โหเชี่ยรถกูดีฟเลย แรงเกินครับผมรถดีฟนะครับแรงมันแรงเกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม แรงมากครับ <laughs> มา ปึ๊บ มาเดี๋ยวรถสุดท้ายแล้วกันเนาะ รถสุดท้ายขออัดกล่องหน่อยละกันเนาะนี่ รถสุดท้ายขออัดกล่องหน่อยละกัน โอ้โห โอ้มันลึกขุดลึกมากเลยนะ เฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันจะอันนี้ได้หรือเปล่าวะ มันจะลงได้ลึกขนาดไหนวะ โอ้โหสุดแล้วดีกว่าสุดบูมแล้วเนี่ยทุกคน คือบูม กระบอกยังไม่ชนเลยครับอันนี้สุดแล้ว กระบอกยังไม่ชนเลยอ่ะ โอ้ย เชือกขุดลึก ลึกชิบหายเลย ล้วงเอาจนสุดบูมแล้วมั้งเนี่ย โอ้ลึกโคตรลึกเลยครับทุกคน ปึ๊บนี่ โอ้โห โอเคครับทุกคนครับนี่ เดี๋ยวเราไปเทก่อน มากันเลย โอ้ยบดเวิร์น นี่ครับผม ยางนี่สวยมากเลยนะยางอ่ะ เอี๊ยดอุ้ยเชี่ยชน โอ้ยเชี่ยชนดิลูกพี่เอ้ย เจ้ามึงไม่จับพวงมาลัยสองข้างไว้เนี่ยนะ ทำไมไม่จับพวงมาลัยสองข้างเนี่ยฮัลโหล ไอ้สองมือ มือนึงมาจับเกียร์ทำไมเนี่ย คือมันมีเกียร์ด้วยนะทุกคนมันสังเกตข้างล่างอ่ะ นะผมสังเกตดีๆนะ มาและจ้าดำและจ้าดำแล้วครับ ดำไปเลยครับโอเคครับผม ดำไปเลยครับโว้ยหมุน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  โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับงานวิ่งดินกระบะดำนะครับผมนะผมก็มาวิ่งในรอบหลายวันกันเลยทีเดียวตั้งแต่เปิดตัวไปนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ